สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโรสค่ะธันยพร เรืองนภาพรในเรื่องจะรับบทเป็นพิมพ์ค่ะ
ชื่อเฟิร์สนะครับนราวิชญ์วงศ์เดือน ในเรื่องจะรับบทเป็นหมอกครับ
ค่ะโรสรับบทเป็นพิมพ์เนาะแล้วก็โดยส่วนตัวแล้วพิมพ์เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักสนุกค่อนข้างแบบสนุกกับชีวิตการทำงานทุกอย่างของเขาพิมพ์เนี่ยจะเป็น พนักงานจะเป็นสาวออฟฟิศเนาะเป็นฝ่าย marketing อย่างนี้ก็จะค่อนข้างเจอผู้คนเยอะค่อนข้างจะสนุกได้ทำที่เขาอยากทำอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยพิมพ์ก็มีแฟน เนาะ
คือรับบทเป็นหมอกนะครับ <coughs> แล้วก็ด้วยนิสัยของหมอกเนี่ยจะเป็นคนที่สุขุม เป็นคนที่ระเบียบเจ้าระเบียบหน่อย เป็นคนที่จะชอบวางแผนนะครับ คือจะทำงานอยู่ฝ่ายไอทีในเรื่องความรักของหมอกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับความรักครับ เพราะว่าคิดว่าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ควรจะจริงจังได้แล้ว จะชอบเหมือนกับวงการคนอื่นน่ะแล้วก็ไม่ค่อยสนใจคนอื่นเท่าไหร่ จะเอาแบบความคิดตัวเองว่าด้วย
สำหรับตอนของเรานี้มันก็จะเป็นแบบคู่รักเนาะ
ใช่
ค่ะจะเป็นคู่รักของพิมพ์กับหมอกเนี้ยคบกันมาตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่สมัยเรียน
ครับ กี่ปีกี่ปี
7 ปี
นะ
ตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงชีวิตทำงานอย่างนี้แหละก็7 ปีแล้วพอถึงจุดหนึ่งที่มีปัญหากันก็เกิดจากตัวของพิมพ์เองนี่แหละ
มาถึงช่วงที่พิมพ์เขาอยากจะสนุกกับชีวิตตัวเองอยู่ครับ แล้วก็เราก็เป็นคนเจ้าที่เจ้าการเนาะเขาก็รำคาญอะไรเงี้ย ก็เลยเกิดปัญหากัน
นิดเดียว
ให้ไปติดตามมาเองนะครับว่าจะเป็นยังไงหมอกเนี้ยจะเป็นเพื่อนของเป้แล้วก็บอมมาตั้งแต่สมัยเรียนละนะครับ แล้วก็ไปมาขอความปรึกษากับเป้ เพราะว่าเป้นี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบให้ความปรึกษาเพื่อน
ก็ฝาก ตอนของเราเนี่ยเนาะตอนของเราเป็น EP ที่3ก็เป็นผลงานเรื่องแรกของโรเนาะโรก็ไม่เคยมีผลงานการแสดงก็อยากให้ฝากติดตามด้วยค่ะ
ฝากติดตามด้วยครับ เหมือนโรสด้วย แล้วก็ผมเคยแสดงมาแล้วแต่ไม่ใช่แนวซีรีส์มันต่างกันมากนะครับ แล้วก็ character เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นยากก็ฝากติดตามด้วยนะครับ